โอเคครับผมคันนี้นะครับเป็น MT15 นะครับผมสีน้ำเงินเนาะนะครับวิ่งมาแค่ 4,000 โลนั่นเองนะครับผมปี 19 นะครับ คันนี้ 19 กรกฎานะครับผม 24 กรกฎาเนาะ นะครับ ยางลึกเลยนะครับผมไมล์แท้นะครับ คันนี้ เนาะเนี่ยฮะ ดูได้เลยนะครับเนี่ยลึกจริงๆนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับ 4,000 โลนะครับล็อตใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอีกแล้วนะครับผม โอเคดูสภาพกันเลยครับผมดูสภาพกันเลยเดี๋ยวผมจะไล่ดูเครื่องก่อนแล้วกันนะครับ เนาะ เนี่ยฮะ นะครับดูเครื่องสองข้างก่อนแล้วค่อยมาดูชุดสีแล้วกันนะครับ เนี่ยฮะ ใส ใสกิ้งๆนะครับเครื่องนะครับผมเนี่ยน้ำหล่อเย็นอยู่นี่ครับน้ำมันน้ำเนาะ นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูสภาพชุดสีกันเลยครับ นะครับคันนี้ MT อุปกรณ์ครบนะครับบางคนกระจกเดิมๆนะครับคันนี้ นะครับผมเนี่ยฮะ สวยเลยนะครับสวยเลยนะครับชุดสีเนาะ เนี่ยฮะ MT15 คันนี้จะได้ว่าสวยเลยนะครับผม โช้คเป็นหัวกลับนะครับแกนค่อนข้างใหญ่นะสำหรับ MT นะให้หัวกลับมานะครับดิสหน้าก็ค่อนข้างใหญ่ ดิสหน้าหลังนะครับ ดูหน้ากากหน้ากันบ้าง นะครับผมเนี่ย ดูครับ เนี่ยครับ ดูฝั่งนี้กันบ้างครับฝั่งซ้ายกันบ้าง นะครับผม เนี่ยฮะ เงาก็จะสะท้อนเลยนะครับ ค่อนข้างเงา นะครับผมเนี่ย MT สวยนะครับสวยเลย นะครับ ดูโชว์ข้างในกันบ้างนะครับผมนี่ สเตอร์ 4,000 โลเป็นยังไงนะครับนี่ น้ำมันโซ่ก็เพิ่งหยอดมาเหมือนกันครับคันนี้ นะครับ หยอดมาให้เรียบร้อยแล้ว โอเคสภาพเบาะนะครับก็เดิมๆเนาะ เบาะเขาจะ ไม่ได้หนาอะไรนะครับ MT เนาะ โอเคครับดูบนถังกันบ้าง นี่ฮะ ค่อยๆไล่ไปนะ ให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับผมว่าสภาพเป็นยังไงนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เห็นไหมเอ่ย ดูฝั่งนี้บ้าง นะครับ ให้เห็นกันชัดๆนะครับ โอเค ดูหน้าไมค์กันเลยครับ นี้ ในกล้องมันเหมือนกระพริบกระพริบนะครับจริงๆมันไม่กระพริบเลยนะครับ นิ่งเลยนะครับผม 4,300 โลถ้วนๆเลยนะครับถ้วนๆเลย นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันเลย สตาร์ทก็ง่ายๆครับ สตาร์ทก็ง่ายๆ ก็เดิมๆนะครับเสียงนุ่ม MT จะมีความนุ่มกว่า CBR นะครับ CBR ที่ผมรีวิวเนี่ย จะทุ้มกว่านิดนึง แต่ MT จะนุ่มกว่าหน่อยนะครับ นะครับ ดูไฟหน้าครับ Daytime อยู่ตรงนี้เนาะ ทุกคันนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นไฟต่ำ ไฟต่ำสูงจะอยู่ที่เดียวกันนะครับ เห็นไหมเอ่ยสูงต่ำจะอยู่ตรงนี้ นะครับรวมถึงไฟ diff นะครับผมดูไฟท้ายกัน เนี่ยฮะ สมบูรณ์ครับคันนี้เครื่องแน่นแน่นนุ่มเลยนะครับผมคลัตช์ก็นุ่มนะครับ เกียร์นุ่มหมดนะครับเดี๋ยวดูเครื่องใหม่ PVA ติดนะครับ มีเสียงติ๊กด้วย แน่นมาก โอเคสำหรับ MT-15 คันนี้นะสนใจติดต่อมาได้เลยครับ ครับวิ่งมา 4,000 โลนั่นเอง นะครับผมดูว่าวิ่งน้อยเลยนะครับ รถไมล์แท้ด้วยครับที่สำคัญนะครับผม สภาพเนี่ยครับสวยเลยนะครับผม โอเคสำหรับคันนี้ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมรายละเอียดอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ เบอร์โทรไลน์นะครับผมรวมถึง GPS ที่มาดูได้เลยนะครับผมก่อนมารบกวนโทรหาผมก่อนนิดนึงนะครับผมเบอร์ก็อยู่ข้างล่างครับ 090 นะครับ 9761955 นะครับผม โอเคสวิตช์แฮนด์ก็เหมือนเดิมครับปกติเนาะสูงต่ำอยู่นี่นะครับ diff นะครับผมไฟเลี้ยวอยู่นี่นะครับผมแต่อยู่ตรงนี้ นะครับผมตรงนี้เป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับผมปิดตรงนี้ได้เหมือนกันโอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม